สวัสดีครับสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกับหุ้นอีกหนึ่งตัวที่ มีสมาชิกหลายท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่านะครับหลังจากที่เกิดวิกฤตโคโรนานะครับทำให้ราคาหุ้นในตลาด หลักทรัพย์บ้านเรานี่นะครับมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะแล้วก็รุนแรงหลายตัวนะครับแต่มีหุ้นตัวหนึ่งที่ลงมาระดับหนึ่งแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปอย่าง รวดเร็วนะครับแล้วก็ราคาหุ้นค่อนข้างที่จะ ปรับตัวได้ดีแล้วก็ทรงตัวนะครับ นะบริ บริษัทนี้ก็คือ ท่าอากาศยานไทยนะครับก็คือ AOT นะฮะเป็น ธุรกิจนะครับเกี่ยวกับท่าอากาศยานนะครับ หลักๆก็จะดูแลอยู่ทั้งหมดหก ท่าอากาศยานตอนนี้นะครับก็มีสุวรรณภูมินะฮะดอนเมืองภูเก็ตนะฮะเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงนะครับแล้วก็หาดใหญ่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีธุรกิจ ย่อยนะครับอีกหลายตัวทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ground service นะฮะมี duty free ด้วยนะครับมีการไทยเชื้อเพลิงการบินนะครับนะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆอีก สามสี่ บริษัทนะครับ ก็โดยสัดส่วนที่รายได้ก็ไม่ได้ มากเท่าไหร่นักก็เป็นบริษัทย่อยที่เขา ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ support นะฮะบริษัทหลักนะครับ อันนี้เป็นงบการเงินล่าสุดนะครับนะที่เอามาให้ท่านสมาชิกดูนะครับในส่วนของรายได้นี่นะครับแต่ปีห้าเก้าขึ้นมาเนี่ยนะครับรายได้ก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นมาดีพอสมควรนะครับนะล่าสุดไตรมาสหนึ่ง หกสามนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ กำไรสุทธินะครับอยู่ในระดับที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็กำไรต่อหุ้นของเขาเนี่ยนะครับ นี้อยู่ประมาณห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับณไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะครับสองส่วนเนี่ยนะครับเป็นสิบทั้งหมดนะฮะก็ถือเป็นบริษัทที่สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้เป็นอัตรากำไรสุทธินะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ระหว่างนะครับ สามสิบหกถึงสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะล่าสุดไตรมาสหนึ่งปีหกสามอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดห้า ครับสมาชิกครับ พี อี นะครับค่อนข้างพรีเมียมมาโดยตลอดนะครับ อยู่ สุดเท่าที่ย้อนหลังนะครับห้าปีนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบเก้านะครับล่าสุดนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองสอง นะครับ วี วี นะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้าสอง นะฮะ อัตราส่วนของเงินปันผลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่ มี ให้ปันผลนะฮะมากนักเท่าไหร่นะครับ ผมเอากราฟทางเทคนิคมาให้ท่านสมาชิกดูเนี่ยหลาย time frame ทีเดียวนะครับนะมาดูแล้ว กราฟนะฮะจากกราฟมันนะครับเห็นไหมครับเข้า ตลาดมาตั้งแต่ สองพันสี่ นะครับ sideway มาตั้งแต่ สองพันสี่ จนถึง สองพันสิบสาม นี่เห็นไหมฮะเท่าไหร่ครับ ตั้งเก้าปีเต็มๆนะฮะก่อนที่มีจะมีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงตัวอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ มันมาโดยตลอดนะครับช่วงที่มีวิกฤตโคโรนาก็หล่นลงมานะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะแท่งเทียนเนี่ย หล่นลงมาถึงเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ มันนะครับไม่ยอมหลุดไหมครับนะก็มี rebound ขึ้นไปเป็นแท่งเขียวเข้มเลยนะครับโดยที่ ราคาหุ้นณตอนนี้จะอยู่ที่ หกสิบสองจุดสองห้า นะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกับเซ็ตนะครับเพราะว่า SET Index เองเนี่ยนะครับมันหลุด เก้าสิบ มันนะครับว่า AOT ไม่ยอมหลุดนะฮะนะแล้วแถมมีการ rebound ขึ้นไปค่อนข้างที่จะ รวดเร็วด้วยนะครับ สิ่งที่ผมให้สังเกตนิดนึงนะครับเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับอันนี้ในกราฟ มันนะครับไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของกราฟมันเนี่ย เส้น สิบสอง ก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยครับกำลังวิ่งลงมาที่ zero point นะครับเราต้องสังเกตดูดีๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยจาก zero point ก็คืออยู่ในแดนลบตรงนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณบอกว่าระยะยาวนี่นะครับ หุ้นตัวนี้ก็อาจจะมีการปรับลงแล้วหลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันนะฮะณตอนนี้เราไม่พบนะครับนะอันที่ไม่พบเนี่ยนะครับเราต้องย้อนไปดูนะครับหลักการเทคนิคนิดนึงก็คือเราย้อนไปดูกราฟ week นะครับเราย้อนไปดูกราฟ day ว่ามันมีการกลับตัวหรือยังนะครับถ้ากราฟ day กราฟ week มีการกลับตัวนะครับเส้นตรงนี้ฮะเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นี่สิบสองเนี่ยนะครับไม่ลงแตะนะครับถึง zero point นะครับอาจจะลงแตะถึง zero point แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมมองผมนะครับ การปรับตัวลักษณะนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นการพักฐานมากกว่าที่จะปรับตัวลงเส้น เส้น เก้าสิบ วันฉะนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะ new high เหนือเหนือ สิบเอ็ดจุดห้า นี่เป็นจุด high เดิมที่เขาทำได้เนี่ยนะครับค่อนข้างสูงทีเดียวครับท่านสมาชิก นี่ผมเอากราฟ week มาไล่นะครับกราฟ week เนี่ยก็มีจุดสังเกตที่น่าสนใจมากนะครับท่านสมาชิกท่านใดยังไม่ฟังคลิปของ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะที่ผมได้ลงไว้ใน playlist นะฮะสมาชิกกลับไปดูได้นะครับเห็นไหมครับเส้น สิบสอง นะฮะกำลังโค้งเข้าหาเส้นสีแดงนะครับการโค้งเข้าแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณบอกว่านะครับมี Golden Cross ในอีกไม่ช้านะครับนั้นกราฟ week มันจะเร็วกว่ากราฟกราฟมันนะครับถ้ากราฟ week มี Golden Cross เนี่ยนะครับนั้นเราจะเห็นว่าแท่งเทียนตรงนี้ครับมันก็จะมีการนะ ทะลุแนวต้านขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะแนวต้านที่เส้น เก้าสิบ นี้ก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ด บาทนะมันก็จะทะลุไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อทะลุไปเรื่อยๆแล้วนะครับกราฟ week ก็จะเปลี่ยนกราฟ month ในที่สุดนะฮะนั้นย้อนเข้าไปที่กราฟ month นิดหนึ่งนะครับกราฟ month เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี สิบสองเนี่ยมันลงมาแล้วนะครับยังไม่ถึง zero point นะครับซึ่งถ้ากราฟ week นะครับมันมีการขึ้นของ เส้น สิบสอง นะครับใน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะฮะกราฟ ตัวของกราฟ month เองเนี่ยนะครับมันจะไม่ลงแตะ zero point มันจะมีการ rebound ขึ้นไปก็คือหักตัวขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้หลักการมองนิดนึงครับท่านสมาชิกนะฮะ เช่นเดียวกันกับกราฟ week นะฮะผมก็ กลับเข้ามาดูในกราฟ day นะครับเพื่อที่จะได้เห็นเร็วขึ้นนิดนึงนะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับในกราฟ day เนี่ยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟ day เนี่ยมีการตัดของเส้น สิบสอง ไปแล้วนะครับมี Golden Cross ไปแล้วนะฮะ แต่ประมาณ ก่อนเมษานะครับเห็นไหมครับมีการตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยตัดขึ้นไปเสร็จมันขึ้นมาอยู่ในแดนบวกนะฮะฉะนั้นเนี่ยภาพของแท่งเทียนเนี่ยสมาชิกก็จะเห็นว่ามันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในเส้น เก้าสิบ day นะครับอันนี้เป็นเส้น เก้าสิบ day นะครับมันไป test เส้น เก้าสิบ day แล้วที่หก หกสิบสองจุดสองห้า นะฮะ โอกาสจะทะลุ หกสิบสองจุดสองห้า นี่มีสูงทีเดียว กราฟ day จะเปลี่ยนกราฟ week ไปเปลี่ยนกราฟ week เห็นไหมครับกราฟ week ก็จะไปเปลี่ยนกราฟอะไรครับ มันจะไปเปลี่ยนกราฟ month อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านสมาชิกค่อยๆไล่ดูกราฟนะครับแล้วก็ ตัดสินใจในการลงทุน หนึ่ง Fundamental เนี่ยผมไม่มีความคลางแคลงใจว่า AOT นะครับเป็นหุ้นดีหรือไม่ดีนะครับก็เห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วนะครับข้อที่สองก็คือว่าเมื่อกราฟมันตัดมาอย่างนี้นะครับเราเราเล่น Fundamental ด้วยเล่นเทคนิคด้วยเนี่ยสัญญาณซื้อมันมาเราก็ต้องซื้อนะครับนะแม้ว่า อนาคตข้างหน้านี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าไวรัสโคโรนาจะก่อเกิดผลอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจสายการบินซึ่งทั่วโลกก็เริ่มประสบปัญหานะครับ การปิดสนามบินไปสักพักหนึ่งหลังเพื่อที่จะล็อกดาวน์ประเทศนะฮะห้ามบินห้ามอะไรต่างๆเนี่ยมีผลกระทบต่อรายได้อย่างแน่นอนทุกคนรู้แต่ทำไมกราฟทางเทคนิคมันไม่ไปทางอย่างนั้นนะครับมันกลับวิ่งขึ้นสวนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแปลกใจทีเดียวนะครับ เอาละครับนะฮะ ผมเรียนอย่างนี้ครับ AOT ที่มันไม่ลงเนี่ยนะครับนะมันมีอยู่สามเหตุผลใหญ่ๆหนึ่งก็คือว่า ธุรกิจมันผูกขาดนะครับอันนี้ทุกท่านทราบอยู่แล้วแหละนะฮะเพราะว่าไม่มีบริษัทอื่นที่มาทำแข่งอยู่แล้วนะครับในประเทศและเป็น Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นะครับนะฮะมีนักลงทุนที่จะรอลงทุนเยอะแยะนะฮะช่วงวิกฤตเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเรียนรู้เขาเรียนรู้จากช่วงที่อาจจะมี เรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองสักพักหนึ่งนะครับ ราคาหุ้นตกมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็มีนักลงทุนเข้าไปช้อนซื้อนะครับ แล้วก็ถือมาตอนนี้ไม่รู้กำไรกี่เท่าแล้วเยอะมาก เขาเรียนรู้ว่าวิกฤตเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่เขาจะลงทุนในหุ้นที่ดีๆนะครับ หุ้นที่ผูกขาดนะฮะ แล้วก็ถือหุ้นเหล่านั้นไปนะครับ ผ่านวิกฤตไปเนี่ยเขาก็จะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีดังนั้นเนี่ย ลงมาไม่ได้ ลงมาก็มีคนซื้อไปเลยอย่างเงี้ยครับนะฮะ ข้อที่สองก็คือว่า ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยมีความมั่นใจอยู่แล้วนะครับ เมื่อมั่นใจนะฮะเขาก็จะไม่ขายหุ้นเด็ดขาดนะ มีแต่จะรอซื้ออย่างเงี้ยครับนะคือรอเก็บหุ้นช่วงที่ราคาหุ้นมันลงมานะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดักเก็บซื้อนะครับ แล้วก็ถือหุ้นต่อนะครับ เป็นการเพิ่มหุ้นโดยที่ได้ราคาถูกลง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยนะครับเขามองอยู่แล้วนะครับ ก็น่าไม่น่าจะพลาด นะ และข้อสุดท้ายครับ ทางเทคนิคเนี่ยนะฮะ กราฟ week เนี่ยครับ เส้น สิบสอง เนี่ยมันกำลังจะตัดขึ้นไปนะฮะกำลังจะเข้าสู่ภาวะที่เป็น Golden Cross ซึ่งถ้าเป็น Golden Cross ในกราฟ week เนี่ยนะครับ มีเทคนิคนิดนึงคือผมอาจจะ เข้าไปซื้อในช่วงที่กราฟ week มันเกิด Golden Cross นะครับ พอกราฟ week มันมีการตัด มันก็จะไปเปลี่ยนแปลงกราฟมันเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการลงทุนด้วยการใช้ Fundamental บวกกับทางเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ได้ได้รับประโยชน์สูงสุดทีเดียวครับ ฉะนั้นเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าจะมีวิกฤตเกิดขึ้นนะในเรื่องของทั้งในเรื่องของสายการบินเรื่องของรายได้ของ AOT นะครับ แต่ราคาหุ้นมันไม่ยอมลงนี่นะด้วยสามเหตุผลนี้เป็นหลักอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราใช้ในการลงทุนได้ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ทั้งใน เฟซบุ๊ก ทั้งใน YouTube นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ที่ดีๆให้ท่านสมาชิกนำไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ